วันนี้นะครับผมก็พามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ฟาร์มเลี้ยงหนูบางปะอินนะครับ ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ อยู่ที่อำเภอบางปะอินนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าของฟาร์ม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ผมชื่อเล่นชื่อเพชรแล้วกัน เรียกเป็นชื่อเล่นแล้วกันครับ
ครับผม
ฟาร์มนี้อยู่เอ่อตำบลตลิ่งชัน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อืม
ก็พื้นที่ใกล้เคียงก็คือนิคมไฮเทค
ครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้คือพี่ทำเป็นฟาร์มหนู
ครับผม
ตอนนี้กี่บ่อครับ
คือตอนนี้ที่เราเราเริ่มตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยเราเริ่มที่ สองร้อยห้าสิบ บ่อ
ครับ
แล้วเราก็ขยายมาเรื่อยๆ
อืม
จนถึงณปัจจุบันแล้วเนี่ยเอ่อ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บ่อ
คือทำหลายๆบ่ออย่างนี้คือ มีแนวคิดยังไง คือมองตลาดยังไงว่ามันจะไปได้ยังไงครับ
เรามองตลาดหนูเนื้อเป็นหลัก
ครับ
นะครับ เราเลี้ยงเนี่ยเราเรามองว่ามันเป็นอาหารเป็นสิ่งที่บริโภคแล้วหมดไป
ครับ
อืมซึ่งเอ่อถ้าเราเรามองด้านหนูเนื้อเนี่ยยังไงก็ไม่มีวันตัน
ก็จะเป็นเหมือนหมูเหมือนไก่เนาะ
เหมือนหมูเหมือนไก่ใช่เลี้ยงยังไงก็ยังไม่พอ
ที่วางขายตามตลาด
ใช่ครับ
ตอนต่อไปแล้วก็อยากจะทำอย่างนั้น
ใช่ อีกหน่อยเราคือในตลาดเนี่ยมันมีขายหมูขายไก่ที่วางบนแผง แต่หนูเองเนี่ยยังไม่มีแบบนั้น
อืม ครับ
อืมการขายกันเองก็ขายกันตามบ้านขายอะไรอย่างนี้ แต่ของเราเนี่ยวางแผนคือเราจะลงไปในตลาดให้ได้
ครับ
อืม
จะเจาะลึกในตลาดเลย
เจาะเจาะลึกในตลาดเลยให้ให้ในตลาดคนไปซื้อแล้วเจอหนูขายอยู่ในตลาด
ครับ
อืม
แล้วแล้วแล้วตอนนี้คือเราเลี้ยงพันบ่อนี่คือเราพอจำหน่ายไหม คือเรามีสต็อกบ้างไหมอะไรอะไรยังไง
คือตอนนี้เองหนูเองก็ผลิตไม่ทันของเราเองเนี่ยโตขึ้นมาไม่ทันเราก็รับจากฟาร์มใกล้เคียงหลายๆที่เพื่อให้มาส่งที่เรา
ไม่ทัน ไม่ใช่
แล้วเราก็มาชำแหละเอง
ไม่ใช่ลูกฟาร์ม
ไม่ใช่ลูกฟาร์มกันเป็นเหมือนเป็นพันธมิตรกันที่รู้จักกันอะไรเงี้ยครับ
อืม รับซื้อเนาะ
รับซื้อใช่
มาแปรรูปอีกทีหนึ่ง
มาแปรรูปอีกทีหนึ่ง
ครับ ก็คือใส่เป็นในนามของเรา
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี่คือเลี้ยงนี้ใช้คนงานกี่คน
เราใช้คนงานทั้งหมดสองคน
ครับ
นะครับเอ่อคนงานจะเริ่มให้อาหารเนี่ยคือช่วงบ่ายๆแล้ว
ครับ
ช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมอย่างอื่นเช่นทำความสะอาดบ่อบ้างแยกเอ่อลูกหนูบ้างแยกหนูเดือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อาหารที่ใช้ในฟาร์มนี้หลักๆของพี่ใช้ตัวไหนอยู่
อ่าเราใช้อาหารของสุภัตตาฟาร์ม
สุภัตตาฟาร์ม
อ่ามีมีมีสองสูตรเราใช้ของสุภัตตาฟาร์มซึ่งเป็นสูตร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าให้สำหรับหนูเดือน
อืม
แล้วก็มีของพี่อีกท่านหนึ่งเป็นทางเอ่ออยู่นครราชสีมาอันนี้เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับหนูพ่อแม่พันธุ์อืม
ก็คือ อัดเม็ดขึ้นมาเอง
ใช่
ไม่ใช่อาหารหมูตามท้องตลาด
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นสูตรที่ที่คิดคำนวณสำหรับอาหารหนูโดยเฉพาะแล้ว
ครับ
ครับ
ที่ใช้เลี้ยงอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับหนูมันโตตามที่เรา
ก
มาตรมาตรฐานไหม
็ เอ่อในเรทที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยก็คือสามเดือนเนี่ยต้องได้หกขีดขึ้นหกขีดเจ็ดขีดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าได้ตามเป้า
อืม ครับ
เออเราก็มองว่าโอ้อาหารนี้ส่วนนี้ใช้ได้ละ
อืม
ครับ นั่นคือคืออัตราเฉลี่ยนะครับเพราะว่าในสามเดือนเนี่ยมันก็จะมีหกขีดเจ็ดขีดแปดขีดไปเหมือนกันตัวเด่นๆเหมือนกัน
อืม มันหลักๆมันอยู่ที่สายพันธุ์ไหม
สายพันธุ์ก็มีส่วนครับ
มีส่วน
ใช่
ของพี่เป็นของ
สกลนคร
สกลนครเนาะ
ใช่
ก็คือสายพันธุ์นี้มัน ในแนวคิดของพี่แล้วมันมันเลี้ยงง่ายมันโตไวมันอะไรยังไงครับ
คือหนึ่ง
มันต่างกับหนูพุกทั่วไปยังไง
คือเรามองด้วยด้วยด้วยสีสันก่อนเลย
ครับ
ของสายสกลเนี่ยสีจะออกน้ำตาลเกือบดำ
อืม
ไม่ไม่ออกแดงๆครับด้วยด้วยพอดูหนูแล้วเออหนูดูสวย
อืม ครับ
แล้วก็โครงสร้างของสกลนครเองเนี่ยก็ก็ได้ใหญ่ยาวอยู่
อืม
ครับ เรื่องมีลูกเนี่ยก็ เฉลี่ยแล้วก็มีหก ดกสุดของผมได้ถึงสิบสามตัว
อืม
อืม แต่ว่าถ้าหกตัวเนี่ยเรทหกตัวเจ็ดตัวเนี่ยหนูจะใหญ่ดี
ครับ
แต่ถ้าดกขึ้นไปสิบตัวสิบสองตัวสิบสามตัวเนี่ยเอ่อสังเกตว่าหนูเนี่ยจะไม่ค่อยใหญ่ละ ตอนอายุหนึ่งเดือนนะ
อืม ครับ
ความใหญ่ต่างกันอยู่
คือให้ลูกเยอะ
ให้ลูกเยอะแต่ว่าตัวจะไม่ใหญ่
ครับ
ครับ
คือปริมาณของนมของแม่อาจจะไม่พอ
ไม่พออืม
อืม ของพี่ เมื่อกี้พี่บอกว่าหนูสวยหนูอะไรคือถ้าเกิดว่าเราไปเลี้ยงเป็นหนูถ้าเกิดมีคนถามว่า เอ๊ะยังไงก็เป็นหนูเนื้ออะไรยังไงพี่จะตอบว่าไงครับ
คือเราเรา หนูเนื้อเนี่ยเรามองเรื่อง เรื่อง ต้นทุนด้วย
ครับ
การเจริญเติบโตที่มันได้ตามอายุตามเรทมันเนี่ย คือต้นทุนมันต้องให้ต่ำไว้ก่อน
อืม
อืม หมายความว่าเลี้ยงแล้วสามเดือนแล้วแล้วหนูมันได้น้ำหนักตามตามที่เราต้องการเนี่ย
ครับ
ต้นทุนมันก็จะถูก
อืม
นั่นหมายความว่าเราก็จะได้กำไรในหนูเนื้อ
ครับ
สองหนูที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เอง เราก็ต้องคัดหนูที่มันสมบูรณ์ ที่มันใหญ่
อืม ครับ
ที่มันดูแล้วมันสวย
อืม
อ่าเราก็คัดส่วนนั้นเป็นพ่อแม่พันธุ์เราก็จะขายส่วนนั้นได้อีก ครับ
อืมสำหรับคนที่สนใจเนาะ
ใช่หนูเนื้อเองเราไม่ใช่ว่าเลี้ยงแบบ ตามมีตามเกิด
ครับ
เราก็ให้อาหารเพื่อให้มันโตได้ตามเกณฑ์เหมือนกัน
อืม
ครับ
ก็ปริมาณว่าเลี้ยงควบคุมให้อยู่ได้มาตรฐาน
ใช่ครับ
เกณฑ์ หนูสามเดือนต้องน้ำหนักเท่านี้อะไรอย่างนี้ครับอืม
ใช่ใช่
ตอนนี้ตลาดของพี่นี้ เป็นพ่อแม่พันธุ์หรือว่าเป็นหนูเนื้ออะไรส่วนไหนส่วนใหญ่ครับ
เอ่อตอนนี้ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย
ใช่ทั้งพ่อแม่พันธุ์เองแล้วก็หนูเนื้อเองมีพอๆกันนะตอนนี้ใช่ครับ
พอๆกัน ต่อไปก็คือ จะขยายให้ถึง สองพัน บ่อเนาะ
จะขยายถึง สองพัน บ่อ
อืม การเลี้ยง แล้วไม่มีที่ขายหรือว่าขายที่ไหนอะไรเงี้ยพี่ให้คำตอบยังไงบ้างครับ
คือถ้าถ้าสำหรับมือใหม่เลยเนี่ย เราลองขายในพื้นที่ก่อน
ครับ
จะดีที่สุดนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นราคาที่เราอาจจะได้มากขึ้น
อืม
สองถ้าเราเลี้ยงเยอะจริงๆแล้ว ไม่มีที่ขายเนี่ยพยายามหาพันธมิตรหากลุ่ม
ครับ
เพื่อเพื่อไปจับมือกันแล้วก็เข้าไปขายฟาร์มหลักๆใหญ่ๆที่เขารับซื้อ
อืม
ซึ่งถ้ามีปริมาณเนี่ย คิดว่าหลายๆที่ก็วิ่งมารับซื้อเหมือนกัน
ครับ
ครับ
พยายามกับจับกลุ่มกันไว้เนาะ
จับกลุ่มกันไว้ใช่ ถ้าได้ระดับร้อยโลสองร้อยโลเนี่ยคิดว่าคนมาวิ่งมารับซื้อแน่นอน
แต่ แต่ยังไงก็คือเลี้ยงมาแล้ว ต้องมีที่ขายแน่นอน
ใช่ครับ
เชื่อมั่นมาอย่างนั้น
ขายได้แน่นอน
ขายได้แน่นอน
เพราะว่าถ้าขายไม่ได้ผมไม่กล้าลงทุนได้ขนาดนี้
อืม
<laughs> ครับ
ของพี่นี่คือ ลงทุนขอสอบถามนะครับ ลงทุนนี้ไปเยอะไหม
เอ่อ ถ้าคำนวณเลย อยู่ประมาณสามล้านแล้วครับ
สามล้าน
ครับ
ที่เห็นเป็นโรงราคานี้สี่สี่โรง
เอ่อลงลงแล้วประมาณห้าแสนหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอนนี้ ห้า
หกหกลงละ หกห้าสามสิบ
อืม ครับ
ก็ประมาณสามล้าน
หนูอยู่พันบ่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้พอจำหน่ายไหมครับ
ไม่พอเราก็ต้องรับซื้อเข้ามาอยู่เหมือนกัน
ไม่พอ อืม แล้วมาตรฐานที่พี่ตั้งไว้ของฟาร์มเลย ในเกรดไหนบ้างครับ
คือหนูที่เรารับซื้อมาใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งต้องไม่เป็นโรคมาไม่เป็นเลื้อนขนไม่ร่วงมา
อืม
สองน้ำหนักขอห้าขีดขึ้น
ห้าขีดขึ้น
ครับสีจะสีไหนก็ได้
เกณฑ์มาตรฐานที่เราจะรับซื้อ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมาแปรรูปอะไรอีกครับ
มาแปรรูปอีกทีหนึ่งใช่
อืม
เพราะว่าถ้าห้าขีดขึ้นไปเนี่ยเราชำแหละแล้วเนี่ยมันอาจจะเหลือประมาณสักสี่ขีดกว่าๆประมาณนี้ถึงจะเป็นเรทที่ที่
ครับ
กำลังขายกำลังจำหน่ายที่คนชอบ
ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นมันก็อาจจะ
ดูเล็กไป
ดูเล็กไปเนาะครับเนาะ
ใช่ครับเราก็ต้องมาขุนเพิ่มอีก
อืม ปริมาณเฉลี่ย ลูกหนูแต่ในในแต่ละวันนี้
คือเราเคยได้ได้ลูก เฉลี่ยแล้วอยู่สิบห้าบ่อต่อวัน
สิบห้าบ่อต่อวัน
ครับที่คลอดลูก
ครับ
ครับ
เรามีวิธีเช็คยังไงบ้างครับ คือบ่อนี้คลอดวันนี้ บ่อนี้ต้องแยกวันนี้ บ่อนี้ลงผสมอย่างนี้เราเช็คยังไงเราจดยังไงครับ
คือแต่ละบ่อเนี่ยเราจะมีเราจะมี จดไว้ที่บ่อเลย
ครับ
ว่าเราเริ่มผสมเมื่อไหร่ ออกลูกวันที่เท่าไหร่
อืม
อ่า เวลาคนงานให้อาหารเนี่ยเขาก็จะดูว่าอ๋ออันนี้ออกตั้งแต่วันที่นี้ครบหนึ่งเดือนแล้ว เขาก็จะมาแยกหนูออกมา
ครับ
แยกมาขุนอีกทีหนึ่ง
อืม บ่อหนึ่ง
ก็
บ่อหนึ่งความกว้างเท่าไหร่นะครับ
บ่อเรากว้าง แปดสิบคูณแปดสิบ
ครับ
สูง แปดสิบ เหมือนกัน
ลงผสมยังไงครับ
อ่า เราผสมตอนนี้ หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ครับ บางบ่อก็ หนึ่งสอง เหมือนกัน
หนึ่งสอง
ครับ
คือเหตุผลที่ว่าผสมหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองนี่มันต่างกันยังไง ตัวไหนมันให้ลูกดี ตัวไหนไม่ให้ลูกดี แล้วเหตุผลทำไมถึงผสมหนึ่งหนึ่ง แล้วทำไมไม่ผสมหนึ่งสองอะไรเงี้ยครับ
อ่า คือจริง ๆ แล้วอะ เอ่อ ตัวเมียเราอะมีไม่ทัน
มีไม่ทัน
มีไม่พอ ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อ หนูที่เราขายพ่อแม่พันธุ์เนี่ย บางครั้งเนี่ยเราเอาหนูที่เราผสมเลย แล้วยังไม่เคยคลอดลูก หรือบางทีกำลังท้องนี่แหละ ขายให้ลูกค้าไป
อืม
สำหรับลูกค้าใหม่ ๆ ที่ซื้อชุด สอง ชุด เพื่อไปเลี้ยงเพื่อไปลองศึกษาเนี่ย
อืม
เรา เราอยากให้กำลังใจเขาอะว่า เออ ไปเลี้ยงแล้วมันได้ลูกเลยอะไรเงี้ย
ครับ
เวลา เวลามือใหม่เองเนี่ย ลูกหนูออกมาเนี่ย คอกหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีกำลังใจขึ้นแล้วว่า อืม เลี้ยงแล้วมันได้ผลผลิตนะ
อืม
อะไรเงี้ย
ก็ประมาณว่า มือใหม่จะได้มีกำลังใจสู้ต่อเออของพี่ก็คือในแต่ละวันนี้จัดการยังไงบ้างครับ
มีกำลังใจใช่ๆ ก็คือ
ดูแล
คือจริง ๆ เรา เราจะคุยกับคนงานที่ ที่ดูแลนะครับว่า
ครับ
อ่า ช่วงเช้าเนี่ยเราจะให้เขาทำอะไร
อืม
ช่วงเช้าจะเป็น เป็นเรื่องของการแยกหนูเป็นหลัก
อืม
ทำความสะอาดบ่อบ้าง เราจะค่อย ๆ ทำ ทยอยทำทีละแถว
คือเราแพลนไว้ให้เขาเลย
ใช่
เวลานี้ทำนี้ เวลานี้ทำนี้
อืมก็จะบอกเขาไว้ว่า อ่า ให้ช่วงเช้านะ คัดหนู
ครับ
ถ้าคัดหนูเสร็จก็อาจจะ เอ่อ ทำความสะอาดบ่อเป็นแถว
อืม
อ่าวันนี้ทำแถวนี้
ครับ
วันพรุ่งนี้ทำแถวนี้ ทยอยทำไป
อืม
อืม ช่วงบ่ายก็จะเริ่มให้อาหารแล้ว
ครับ
ให้อาหารแล้วก็ดูว่า อ่า หนูออกลูกไหม ออกลูกก็จะจดไว้ที่บ่อว่าออกลูก
อืม แล้ววันไหนที่ว่ามีวันทำหนูเนื้ออะไรงี้ คือทำตามออเดอร์หรือว่ายังไงครับ
คือ คือจริง ๆ แล้วอะ อ่า เราทำตามปริมาณที่เราขายได้ เราไม่อยากสต๊อกไว้นาน อืมเพราะหนูเนี่ยเรา
อ๋อ
เราทำเสร็จเนี่ยเราฟรีซไว้เลย เข้าตู้ฟรีซเลย แล้วก็ค่อย ๆ ทยอยระบายออกครับ
ก็ถัวเฉลี่ยว่าเราขายได้ในปริมาณเท่านี้ เราก็ทำเท่านี้
ใช่ ใช่
อืม พันบ่อ
ครับ
ไม่ ไม่พอขายนะพี่เนาะ
คือมันยังอาจจะอยู่ในช่วงที่เราเก็บพ่อแม่พันธุ์ด้วย ส่วนหนึ่งเราเก็บเป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วย
ครับ
อ่า แล้วก็จำหน่ายเป็นพ่อแม่พันธุ์ออกไปด้วย มันก็เลยมีหนูที่มันเป็นหนูเนื้อเนี่ยน้อยลง
อืม
ครับ
ก็เลยดูเหมือนว่าไม่พอด้วย
ใช่ ดู เลยดูเหมือนว่าไม่พอ
คือมันก็จะเป็นอย่างงี้หมุนเวียนไปเรื่อยแล้วพี่เนาะ
ใช่ครับ
จำหน่ายพ่อแม่พันธุ์ด้วย หนูเนื้อด้วย
ใช่
ผสมกันไป
อืม
ตอนนี้อากาศร้อนนี้เป็นยังไงครับ ให้ลูกดีไหมครับ
ก็อากาศร้อนมีผลพอสมควร
ครับ
ในการผสมพันธุ์ของหนู หนู ผมความรู้สึกเองว่าหนูมันจะเครียด อืมเลยไม่ค่อยผสมพันธุ์เท่าไร
อืม ครับ
ไม่ค่อยให้ลูกเท่าไร ก็หลายๆวิธีที่เราทดลองก็ เอ่อ อย่างแรกเลยเราเราใช้สปริงเกอร์ปั๊มโซลาร์เซลล์
ครับ
อ่าขึ้นบนหลังคาก็คือจะปั๊มทั้งวันเลย
ครับ
ก็ช่วยได้เยอะพอสมควร ครับ
ก็คือ พยายามทำให้บริเวณฟาร์มนี้มันเย็น
ให้มันเย็นใช่ครับ
ระบบน้ำของพี่ก็จะ ใช้เป็นหมุนเวียนในฟาร์มนะพี่เนาะ
ใช่น้ำหมุนเวียนเรามีร่องน้ำอยู่ด้านหน้าฟาร์มก็คือพอปั๊มขึ้นไปบนหลังคาปุ๊บน้ำก็จะไหลวนกลับมาที่หน้าฟาร์มเหมือนเดิม
อืม
ครับ
ระบบนี้พี่คิดเองหรือว่ายังไงครับ
คือมันก็ลองไปเรื่อยอะครับ
ลองไปเรื่อย
ใช่ เดิมทีร่องน้ำนี้เราไว้เป็นระบายน้ำ เรา เราปล่อยปลาด้วยเราดูว่าน้ำมันจะเสียไหมมันจะเน่าไหม
ครับ
อืมน้ำสกปรกเราจะบำบัดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องลองลองหลายๆวิธี
แล้วน้ำทิ้งครับ
น้ำทิ้งจริงๆมันก็จะไหลมารวมนี่เหมือนกันแต่ด้วยด้วยปริมาณน้ำที่มีอยู่ในร่องนี้บวกกับบ่อพักใหญ่เนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำไม่ไม่เน่า
อ๋อ ครับ
ครับ เพราะร่องนี้ผมเลี้ยงปลาได้ปกติ
อืม
คือน้ำที่ระบายมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นน้ำที่หนูแทะกิน
ครับ
แล้วมันล้นหกเกินมาส่วนขี้หนูเองเนี่ยเราเอา เราเก็บใส่กระสอบมาตาก เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ต้นไม้ในสวนเราเอง
ในสวนเนาะ
ใช่
บางทีมีขายบ้างไหมครับ
ยังยังไม่มีขายนะ
อืม เห็นว่า บ่อมันเยอะไง
อืม
น่าจะปริมาณเยอะ
ก็ปริมาณพอสมควรเลยเยอะอยู่
อืม
คือพื้นที่เนี้ยเรา เออมันเป็นที่นาเก่า
ครับ
แล้วผมมีทำสวนอินทผลัมไว้เนี่ยก็ ดินเนี่ยมันเป็นดินค่อนข้างเปรี้ยว
อืม
อืมเราก็เลยต้องปรับปรุงดินพอสมควร
ครับ
อืมแล้วก็เก็บขี้หนูเราเองนี่แหละมาปรับปรุงดินเรา ก็ได้ประโยชน์เยอะอยู่ไหนจะเอาไปใส่หญ้าเนเปียที่เราปลูกไว้ให้หนูด้วย
อืม
อืม
ก็อยากจะให้แนะนำนะครับ มือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงนี้ อยากจะให้แนะนำเราควร ลงกี่บ่อดี ลงพ่อแม่พันธุ์ กี่ชุดดี หรือใช้พ่อแม่พันธุ์ยังไงครับ
ครับ
ลองอธิบายให้มือใหม่หน่อย
อืม คือคือถ้าถ้าเป็นเริ่มต้นเลยเนี่ยผมอยากจะให้เลี้ยงสัก ห้าบ่อ
ครับ
แต่ว่ามีปริมาณบ่อเนี่ยสักสิบบ่อเราทำบ่อไว้สิบบ่อแต่เราเลี้ยงเอ่อพ่อแม่พันธุ์สักห้าชุด
อืม
อืมเพื่อทั้งห้าชุดเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ออกลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งห้าชุด
ครับ
เราต้องลองศึกษาไปบางทีเราต้องสลับตัวผู้ไปบางทีตัวเมียมันอาจจะเป็นหมันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่สามารถฟันธงกับลูกค้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าหนูจะออกลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ในในตัวแม่ที่เอาไป
อืม ครับ เราไม่สามารถเช็คได้
เราไม่สามารถเช็คได้แต่ถ้าพื้นที่นี้สำหรับคนที่มาซื้อของผมเนี่ย
ครับ
เออสามารถมาเปลี่ยนได้เลยถ้าตัวไหนไม่ออกลูก
อืม
อืม เราเราเปลี่ยนให้ทันทีเลือกตัวใหม่ไปได้เลย
แล้วเราจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์นี้ ตั้งแต่อายุกี่เดือน
ผมจะจำหน่ายมีเรทสองเดือน กับสามเดือน
สองเดือน ครับ
สามเดือนคือพร้อมผสม
อืม
ตัวผู้ตัวเมียสามตัวผู้สี่เดือนอ่ากับเอ่อหนูสองเดือนหมายถึงว่าตัวผู้ตัวเมียอายุสองเดือน ครับ
อืม พ่อแม่พันธุ์เนาะ
ใช่ก็เป็นเรทพ่อแม่พันธุ์
ส่วนหนูเนื้อก็จะแปรรูปในฟาร์มของเราเอง
แปรรูปในฟาร์มเองก็ถ้ามือใหม่จริงๆเนี่ย เอ่อเรื่องระบบน้ำ อยากให้เน้นเรื่องระบบน้ำให้มากที่สุดให้
อืม
ให้ทำให้มันดีที่สุดสำหรับเรื่องระบบน้ำไม่ว่าจะเป็น ก๊อกน้ำหมูเองหรือก๊อกน้ำหนู
ครับ
หรือ เป็นระบบน้ำล้นเป็นข้องอคือทุกอย่างได้หมดขึ้นอยู่กับว่า ต้นทุนขึ้นอยู่กับเวลาเรา
ครับ
ครับ ถ้าเรามีเวลาน้อยเราก็ทำให้มันเป็นอัตโนมัติมากขึ้นแต่ถ้าเรามีเวลามากเราอาจจะใช้ที่ถูกลงอ่า
อืม
แล้วมีเรามีเวลาจัดการมากขึ้น ก็ก็ได้
ก็ ที่จริงแล้วก็อยากจะให้เขามาเยี่ยมชมฟาร์มเนาะครับเนาะ
ใช่ครับผม
คนที่เขาเลี้ยงอยู่
อืม
จะได้ความรู้มากๆเลยนะครับ เขาจะสามารถแนะนำได้ว่าทำอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่
ระบบน้ำอย่างงู้นผสมอย่างนี้เนาะ
อ่า
อยากจะให้เขามา
อยากให้เขามาให้มาดูดีกว่ามาดูมาเห็นจะได้พูดคุยมันอาจจะมีคำถามหลายๆคำถามหรือมีคำตอบอะไรที่เราเราตอบได้ไม่หมดทางนี้
อืม ครับ อืม
อืมเราก็สามารถตอบให้ความรู้ได้หมดเลย
ครับ
ครับเราไม่มีกั๊กอยู่แล้วไม่รู้จะกั๊กไปทำอะไรเราก็อยากอยากให้ทุกคนเลี้ยงอยากให้ทุกคนมีรายได้สำหรับคนที่จะ
ครับ
เอ่อมองหารายได้มองหาอาชีพเสริม
อืม
ผมมองว่ามันมันเป็นอะไรที่ ที่เอ่อใช้เวลาน้อย มันทำควบคู่กับงานประจำเราก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
เป็นอาชีพเสริมก็ได้
ใช่ครับ
อาชีพหลักก็ดี
ใช่
ของพี่นี้ถือว่าเสริมหรือหลัก
ของผมยังเป็นอาชีพเสริม
<laughs> อาชีพเสริมเนาะ พันบ่อ
<laughs> ครับ
อ๋อ <laughs> ในการ ใช้พ่อแม่พันธุ์นะครับ คือเราควรคัดเลือก
ครับ
ไหมว่าเราต้องใช้ ตัวใหญ่หรือว่าตัวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเราคัดหนู หนูเดือนที่เราแยกออกไปเนี่ยที่ไปขุนไว้เนี่ย
ครับ
เราคัดตัวเด่นๆที่อยู่ในบ่อนั้น
อืม
อ่ามาเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับ
หนูที่ที่ เหมาะเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยเนี่ย ต้องเป็นหนูที่สมบูรณ์
ครับ
เรามองว่าสมบูรณ์ หมายความว่าตัวผู้อาจจะประมาณแปดขีดถึงเก้าขีดจนถึงโลอ่านั่นคือสมบูรณ์ตัวเมียก็สักหกขีดเจ็ดขีด คือเรามองว่าถ้าพ่อแม่พันธุ์สมบูรณ์ลูกที่ออกมาก็จะสมบูรณ์และตัวใหญ่ด้วย
ครับ
ครับ ด้วยด้วยของเรามันมีหนูที่ออกมาเยอะ เราก็เลยมีตัวเลือกได้เยอะอืมเราก็เลยคัดตัวไหนที่คิดว่าสมบูรณ์และดีที่สุดแล้วเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์
อืม ก็ปริมาณหนูที่ออกมาในแต่ละวันเนาะ
ครับ
สิบห้าบ่อ
ครับ
แล้วเวลาช่วงเดือนพีคๆนี่คือ พวก ใกล้ๆจะสิ้นปีตุลาพฤศจิกา
ปีใหม่อ่า
เป็นไงครับ
ก็ก็จะมีทางอีสานมาเหมือนกันอืม
อืม
ก็จะมามีแบ่งหนูเนื้อไป
ครับ
ก็ทีร้อยโลร้อยห้าสิบโลอะไรเงี้ย ก็ก็มีมาอยู่เราเราก็เราก็แบ่งให้ในราคาที่บางทีเรา รับมาเท่านี้อาจจะบวกสักสิบบาทอืมแล้วก็แบ่งให้ไปเพราะบางทีเราไปขุนด้วย การจับหนูเนี่ยมัน มันมีเรื่องน้ำหนักที่มันลดลงเรื่องการขนส่ง
ครับ
อืม บางทีบางทีคนอาจจะไม่รู้ว่าขนส่งเนี่ยน้ำหนักหายเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม
เอ่อร้อยโลเนี่ยมีเฉลี่ยห้าโลขึ้นที่น้ำหนักหนูหายไปห้าโลถึงสิบโล
ช่วงระหว่างขนส่ง
ช่วงระหว่างขนส่ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นขี้เป็นเยี่ยวที่ที่มันระหว่างเดินทางอะไรเงี้ย
ครับ
อืมน้ำหนักหนูหายอยู่เราก็ต้องเผื่อตรงนั้นไว้ด้วย
ครับ
อืม
ตอนนี้ลูกค้าของพี่มาจากทางไหนบ้างครับ
เอ่ออีสานเป็นหลัก
อีสาน
ครับ คือลูกค้าเนี่ยจะมีคนพื้นที่เอง คนพื้นที่หมายความว่าคนที่คนทางอีสานนี่แหละมามาประกอบอาชีพในโซนอยุธยาเอง
ครับ
ครับด้วยอยุธยาเป็นเมืองอุตสาหกรรมมีนิคมเยอะ
อืม ครับ
ก็เลยมีคนต่างพื้นที่เนี่ยมาอยู่ที่นี่เยอะก็เลยเอ่อเป็นกลุ่มลูกค้าหลักอยู่เหมือนกัน
อืม
อืมแล้วก็มีที่ส่งไปทางคือส่งไปทางอีสานเองก็เหมือนกันอืม
แล้วในอนาคตของพี่มีแผนไหมว่าจะขายเป็นอบโอ่งในทำนองของเปิดบูธหรือว่าเป็น
คือคือก็มองมองธุรกิจด้านนั้นด้วยอยู่เหมือนกันแต่ว่าด้วย
อะไรครับ เป็นแฟรนไชส์
อ่าด้วยเอ่อปริมาณหนูเนี่ยมันยังยังไม่ทันถ้าเราไปเริ่มตรงนั้นน่ะมันจะทำให้สะดุด
ครับ
ครับก็เลยมองว่าอันนั้นน่ะเป็นเป็นต่อยอดสุดท้ายอีกทีหนึ่งว่าเอ่อทำแฟรนไชส์ไหมอันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าเคยเคยมองว่าเราจะลงทุนให้แล้วเอ่อคนที่อยากมีอาชีพมาแต่ตัว
ครับ
อ่าแล้วก็ค่อยหักทุนที่เราลงให้ไปทีหลัง
ก็พูดง่ายๆก็ประมาณจ้างนั่นแหละ
อืม ใช่คือเบื้องต้นเหมือนการจ้างแต่ว่าการจ้างเลยเนี่ยคนขายบางทีอาจจะไม่มีกำลังใจอืมเขาต้องได้
อืม ครับ อ๋อ เปอร์เซ็นต์
ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยและสุดท้ายมันต้องเป็นอาชีพเขาได้ด้วยหมายความว่า
อืม
ผมลงทุนให้ก่อนแล้วคุณผ่อนที่ผมลงทุนให้พอผ่อนหมดนั่นคือธุรกิจนี้ก็จะเป็นของคุณเลย
อ๋อครับ
อืม อันนี้เป็นอนาคตที่มองไว้อยู่
ครับ ก็ประมาณว่าบั้นปลายเนาะ
บั้นปลาย
แต่แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะติดด้วยหนูไม่พอ
หนูไม่พอใช่ครับ <laughs> ก็เลยเลยยังเดินไปถึงตรงนั้นไม่ได้
อืม
แล้วก็อีกอีกแนวทางหนึ่งที่มองไว้ของของพื้นที่นี้เองเนี่ยเราจะเราจะแจกพันธุ์หนูเลย
ครับ
แต่ให้ให้หนูให้หนูฟรีให้พ่อพันธุ์ฟรีแต่เอ่อถ้ามีลูกต้องเอามาคืนตามจำนวนที่เอาไป
อืม
หมายความว่าคุณเอาหนูพ่อแม่พันธุ์ไปหนึ่งคู่คุณไปเลี้ยงจนออกลูกคุณต้องเลี้ยงลูกตรงนั้นให้โตแล้วก็เอามาคืนเราหนึ่งคู่อืม
อืม
เท่ากับว่าเขาจะไม่ต้องลงทุนพ่อแม่พันธุ์
ครับ
อ่าคุณอาจจะไปลงทุนเรื่องอาหารเรื่องบ่อแค่นั้นทำให้ต้นทุนมันจะถูกลงแล้วคุณเอาเอาหนูนั้นมาคืนเราแค่นั้นเอง
ก็เป็นคล้ายๆกับว่า
คือเราอยากส่งเสริมให้ให้คนให้คนที่ยังไม่คิดจะลงทุนยังไม่กล้าลงทุนเนี่ยได้ลอง
ได้ลอง
อ่า
ได้เรียนรู้
ได้เรียนรู้
แต่ก็ยังจะทำใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ใช่ใช่เป็นแผนที่เราจะทำในอนาคต
อ๋อเป็นแผนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราเรากำลัง เอ่อคุยกับทางทาง วิทยาลัยเกษตรด้วยของหันตราเพื่อจะมา เอ่อดูเรื่องของการเลี้ยงหนู
ครับ
ใน ในแนวธุรกิจในแนวเป็นอาชีพหลัก
อืม
อืมให้มาศึกษาว่า มันจะพัฒนาไปด้านไหนได้อีกบ้างอืมเพื่อที่จะเป็น สัตว์เศรษฐกิจได้ไหม
ครับ
อืมในอนาคต ด้วยธุรกิจนี้เองเนี่ยเราเราเคยไปคุยกับปศุสัตว์จังหวัดแล้วเคยไปคุยกับ
ครับ
ปศุสัตว์อำเภอแล้วแหละก็มันยังไม่มีกฎหมายขึ้นมารองรับ สัตว์เศรษฐกิจตัวนี้
อืม
อืม แต่คิดว่าอนาคตคงคงคงมีมานะครับแต่ว่าจะช้าจะเร็วต้องดูอีกกันอีกทีหนึ่ง
อืม ก็ ยังลึกๆแล้วก็ยัง เขายังไม่กล้าที่จะ รองรับเนาะ
ใช่
พูดกันง่ายๆแต่เราก็พยายามทำยังไงก็ได้คือเลี้ยงให้สะอาดนะครับเนาะ
ครับ คือเรามองว่าเราทำให้มันเป็นมาตรฐานไปเลย
อืม ครับ
อนาคตภาครัฐเข้ามาควบคุมเองก็ต้องมีการควบคุมเรื่องของโรงเรือนอยู่แล้วแหละ
ครับ
เขาก็ต้องมีกฎระเบียบอะไรขึ้นมา ถ้าเราทำไม่มาตรฐานไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเราไปแก้ทีหลังเนี่ยมันจะเหนื่อย
ครับ
มันจะทำให้ต้นทุนบานขึ้นไปอีก
อืม
อืมเราก็เลยทำให้มันเป็นมาตรฐานซะทีเดียวเลย จะปรับปรุงอะไรก็มันก็คงปรับปรุงไม่มากแล้วอะไรเงี้ยฮะ
อืม ของพี่โรงเรือนก็ถือว่า สร้างห่างไกลจากชุมชนพอสมควร
ใช่ใช่ครับ
คือมองว่าอนาคตไว้แล้ว
อืมคือเราเราก็กลัวว่ามันจะเป็นผลกระทบที่ไปกระทบชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้อะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยเลยอยู่ห่างๆพอสมควรอยู่
อยู่กลางทุ่งนาเลยแหละ
กลางทุ่งนาเลยแหละ
ก็ ถือได้ว่า พี่เพชรนะครับเนาะ
<laughs> ครับ
ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการตลาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงหนูนะครับแล้วก็การ ดูแลไม่ว่าจะเป็น หนูหรือการเริ่มเลี้ยงการ ให้ลูกการอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
พอสมควรนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เพชรนะครับมากๆนะครับที่มาให้ความรู้วันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ